มีสติดี ได้ความรู้ดี คนที่จะ มีความรู้ดีๆเนี่ยเขา เขามีสติ ดูโทรทัศน์ก็ดูอย่างมีสติ ฟังวิทยุก็ฟังอย่างมีสติ ดู ข่าวคราวทางสื่อโซเชียล ก็ดูอย่างมีสติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสื่อโซเชียลนี่ไม่มีใครกำกับไม่มีใครห้ามปราม สิ่งสกปรกมันก็เยอะ สิ่งดีมันก็แยะ การไม่มีสตินั่น คือ การที่เราปล่อยใจไปให้มัน อะไรหลงไปตามสื่อ หลงไปตามภาพตามที่เห็น หรือหลงไปตามคารมของคนอื่น พูดออกมา เรื่อง สิ่งสกปรกก็มี มากพอกับสิ่งดีนะในสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ย แต่ถามว่าเราจะหาความรู้ได้อย่างไร เราทุกคนต้องการความรู้ที่ดี ดูทุกอย่างให้เป็นให้เป็นความรู้ที่ดี นี่อย่างเราเห็น ตึกถล่มเพราะแผ่นดินไหวเนี่ยครับ ดูให้ได้ความรู้ก็ได้ ดูตึกถล่มก็รู้ได้ รู้คนที่วิ่งหนีภัยความตายก็รู้ได้ ได้ความรู้ดี โดยกระบวนการแก้ปัญหา ก็รู้ก็รู้ได้ดี นะ รู้ว่าเขาทำ ดีไม่ดีขนาดไหนเพียงไร แล้วก็ทำให้เรารู้ได้ด้วยว่าต่อไป ถ้าแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอีกในชีวิตนี้ เราจะ รู้ได้ไหม จะรู้ได้ทันทีนะพอโยกพรึบพรับตอนนั้นแหละเราสามารถที่จะรู้ได้ทันทีเลยเออแผ่นดินไหวแล้ว ต้องหาที่หลบภัยให้มันให้มันปลอดภัยก่อนในอย่างเนี้ย แต่บางคนไม่รู้เลยตื่น ตื่นตระหนกไม่รู้อะไรไปไม่ถูก ไปไม่ถูกก็เสี่ยงอันตรายนะ คนที่เขา ปลอดภัยได้ก็เพราะมีสติดี